สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่เป็นทั้งประวัติศาสตร์และเป็นความรู้ทั่วไปนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากๆเลยนะครับเพราะผมเองเนี่ยพอได้ไปอ่านเจอเรื่องนี้มาเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่ในโลกยุคสมัยใหม่ทุกวันนี้ด้วยเหรอเพราะมันเนี่ยนะครับเกี่ยวกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นชุมชนที่ค่อนข้างที่จะแปลกเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ต่อต้านนะครับการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟน iPhone Samsung อะไรพวกเขาไม่ใช้ทีวีก็ไม่ใช้หรือแม้กระทั่งสิ่งที่จำเป็นอย่างรถยนต์เนี่ยนะครับพวกเขาก็ไม่นั่งทุกวันนี้เนี่ยยังใช้ม้าลากเกวียนเนี่ยเป็นยานพาหนะอยู่ซึ่งถ้าเกิดพูดอย่างนี้เนี่ยมันก็อาจจะฟังดูธรรมดานะครับว่ามันก็ยังมีพื้นที่ชนบทของหลายประเทศเนี่ยที่ความเจริญยังเข้าไม่ถึงสักเท่าไหร่ยังมีวิถีชีวิตแบบนี้อยู่นะครับแต่ว่ามันแปลกตรงที่ชุมชนเหล่านี้เนี่ยนะครับอาศัยอยู่ในใจกลางของรัฐต่างๆในสหรัฐอเมริกาเลยนะครับผมเรียกได้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เจริญที่สุดบนโลกแต่มันยังมีประเทศที่ตัดขาดจากเทคโนโลยีแบบนี้อยู่ด้วยเหรอวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มคนกลุ่มนี้กันพวกเขาเนี่ยนะครับถูกเรียกว่าชาวอามิชนะครับเรื่องราวของชาวอามิชจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยที่เราเนี่ยนะครับเปรียบเทียบว่าชาวอามิชพวกนี้เนี่ยเหมือนกับฤาษีเนี่ยคือเพราะอะไรฤาษีในความคิดเราเนี่ยคือคนนะครับที่ตัดขาดจากทางโลกตัดขาดเทคโนโลยีเข้าไปอยู่ป่านะครับอาศัยแบบไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสักเท่าไหร่ด้วยเหตุผลทางความเชื่อของศาสนานั่นเองซึ่งชาวอามิชเนี่ยนะครับก็เหมือนกับฤาษีเป๊ะๆเลยแต่พวกเขาเนี่ยแค่ไม่ได้อยู่ในป่านะครับเขาก็อยู่บ้านธรรมดาเหมือนพวกเราเนี่ยแหละมีงานมีการทำแต่มันเหมือนตรงที่พวกเขาเนี่ยนะครับใช้ชีวิตแบบตัดขาดจากเทคโนโลยีที่ไม่จำเป็นนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างที่เราบอกไปโซเชียลมีเดียสมาร์ทโฟนโทรทัศน์วิทยุฟังเพลงต่างๆเนี่ยพวกเขาจะไม่ใช้สิ่งเหล่านี้เลยด้วยเหตุผลทางศาสนานะครับผมชาวอามิชเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเหมือนนิกายชาวคริสต์ที่เคร่งในคัมภีร์ไบเบิลมากๆเลยนะครับโดยที่พวกเขาเนี่ยเชื่อว่าเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันจะมาทำลายวิถีชีวิตและวิถีความเชื่อของพวกเขาได้นะครับชุมชนพวกเขาเนี่ยนะครับเลยเลือกที่จะปิดตัวจากโลกภายนอกนั่นเองทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาลงลึกเกี่ยวกับชาวอามิชไปมากกว่านี้เนี่ยนะครับเรามาทำความรู้จักที่มาของพวกเขากันดีกว่านะครับว่าพวกเขาเนี่ยมาโผล่ในสหรัฐอเมริกากันได้ยังไงเล่าอย่างสั้นๆนะครับพวกชาวอามิชเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชาวสวิสและชาวเยอรมันที่อพยพนะครับมาจากทวีปยุโรปเป็นการลี้ภัยมานะครับเพราะว่านิกายของเขาเนี่ยหรือว่านิกายแอนนาแบปทิซึมเนี่ยมันดันไปขัดกับนิกายหลักอย่างแคทอลิกนั่นเองทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับถูกขับไล่จึงต้องหนีมาตั้งรกรากใหม่อยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือในพื้นที่เบิร์กส์เคาน์ตี้ซึ่งอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนียในปัจจุบันครับและพวกเขาก็อยู่กันแบบนั้นเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับกาลเวลาก็ผ่านไปเทคโนโลยีมันเนี่ยก็ได้พัฒนาไปมากขึ้นแต่ว่าหลักคำสอนของพวกอามิชเนี่ยเขาเชื่อว่าเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยนะครับที่ นำพาความสะดวกสบาย หรือสิ่งบันเทิงต่างๆเนี่ยมันคือบาปนะครับผมบาปที่ก่อเกิดมาจากซาตานก่อเกิดมาจากปีศาจพวกเขาเนี่ยนะครับจึงตัดสินใจหันหลังให้กับเทคโนโลยีเหล่านั้นนะครับแล้วก็ติดอยู่กับวิถีชีวิตแบบเดิมประเพณีแบบเดิมนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยให้ความสนใจกับสิ่งสิ่งเดียวนะครับนั่นก็คือศาสนานั่นเองแต่ถึงพวกเขาเนี่ยนะครับจะเป็นพวกที่เคร่งศาสนาจัดเลยเนี่ยก็ไม่ใช่แปลว่าเขาจะไม่ทำงานทำการกันนะครับชาวอามิชเนี่ยเขาก็มีงานมีการทำกัน ซึ่งงานการส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับชาวบ้านนะครับที่อาศัยอยู่ตามท้องที่ชนบทของสหรัฐอเมริกาเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรนะครับการค้าขายการก่อสร้างเนี่ยนะครับพวกอามิชเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการก่อสร้างงานไม้มากๆแต่หลักๆอาชีพของพวกเขาเนี่ยก็คือการทำไร่ทำนาเนี่ยแหละซึ่งมันจะต่างจากโลกภายนอกอย่างเดียวนะครับว่าการทำไร่ทำนาของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ใช้แทรกเตอร์นะครับผมไม่ได้ใช้คูโบต้าแต่ว่าพวกเขาเนี่ยใช้ม้าในการลากเกวียนทำไร่ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูนะครับกันที่ลักษณะของชาวอามิชดีกว่าว่าเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าใครเป็นชาวอามิชบ้างถ้าสังเกตกันที่รูปเนี่ยนะครับทุกรูปเลยเนี่ยคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะแต่งตัวเหมือนกันมากเลยนะครับผมนั่นก็คือใส่เสื้อเชิ้ตนะครับแล้วก็ใส่หมวกปีกกว้างสีขาวทุกคนเนี่ยจะแต่งตัวกันแบบนี้หมดเลยส่วนผู้หญิงเนี่ยนะครับก็จะเป็นชุดเดรสที่มิดชิดนะครับประกอบกับหมวกประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับที่คล้ายๆพวกแม่ชีพวกนักบวชใส่อะไรแบบนี้ก็จะเป็น dress code ที่ใส่กันแบบนี้ทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชนเลยแต่มันจะมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับเกี่ยวกับชาวอามิชตรงที่ว่าชาวอามิชส่วนใหญ่นะครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่มีประเพณีที่ดั้งเดิมนะครับในการ inbreeding หรือว่าการสมสู่กันในชุมชนเดียวกันนะครับหรือไม่ก็กับชาวอามิชในชุมชนอื่นแต่เหตุการณ์นั้นมันก็เกิดขึ้นน้อยเนี่ยนะครับส่วนมากด้วยความที่พวกเขาไม่ได้เดินทางอ่ะพวกเขาก็ต้องหาคู่สมรสกันในชุมชนนั่นแหละซึ่งชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับมันก็มีชาวอามิชจำนวนไม่มากสักเท่าไหร่และประชากรส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นญาติกันและกันด้วยนะครับผมเพราะลองคิดดูนะว่าชุมชนเล็กๆอ่ะจากเดิมที่มีคนเพียงไม่กี่ร้อยคนเนี่ยมันกลายไปเป็นชุมชนที่มีประชากรหลักพันหลักหมื่นได้ยังไงมันก็ต้องมีการสมสู่กันเองเนี่ยแหละครับผมและบางคนเนี่ยก็อาจมีบรรพบุรุษที่เป็นคนเดียวกันด้วยหรือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือเป็นญาติห่างๆกันเนี่ยแหละครับมันเลยทำให้ยีนพันธุกรรมของชาวอามิชบางคนเนี่ยนะครับมีความผิดปกติเพราะเคยได้ยินกันไหมเวลาเขาบอกว่าถ้าเกิดคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ยไปมีลูกกันขึ้นมาเนี่ยนะครับลูกเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติทางสมองได้ซึ่งผลวิจัยเนี่ยนะครับก็บอกว่าชาวอามิชส่วนมากเนี่ยพบปัญหานี้ในพันธุกรรมของตัวเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นข้อเท็จจริงทางการแพทย์นะครับทุกคนไม่ได้เอามาบูลลี่หรือเอามาต่อว่าชุมชนของเขานะครับมันก็เป็นประเพณีที่เขามีกันมานานแล้วซึ่งกับเรามันอาจจะฟังดูแปลกๆแต่ของพวกเขาเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาก็ทำความเข้าใจกันไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับโดยในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงกับสังคมของชาวอามิชเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าก็เริ่มมีเนี่ยนะครับลูกหลานของชาวอามิชที่เริ่มเข้าถึงโซเชียลนะครับแอบใช้โซเชียลแล้วก็ ตัดสินใจเนี่ยนะครับที่จะละทิ้งการใช้ชีวิตแบบนี้ไปเพราะว่าแบบโลกมันไปถึงไหนกันแล้วว่าถูกไหมจะให้มาขี่ม้าแทนรถให้ไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากนะครับสำหรับเยาวชนยุคใหม่ถึงพวกเขาจะถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้นก็ตามเนี่ยแต่หมู่บ้านของพวกเขาก็ไม่ได้มีกำแพงล้อมสูงอะถูกไหมพวกเขาก็เห็นโลกภายนอกเห็นรถยนต์เห็นความเจริญอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็อาจจะไม่อยากอยู่กับวิถีชีวิตแบบเดิมๆก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมและนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวของชาวอามิชที่เรานะครับนำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้หากชอบใจยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยแล้วก็หากข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ